Mark Water นะครับ วันนี้จะนำเสนอปั๊มหอยโข่งนะครับ 0.5 แรงทำเป็นปั๊มธรรมดา อันนี้เราจะมาทำการเป็นปั๊มอัตโนมัตินะครับ ให้มันตัดอัตโนมัตินะครับ เราก็จะใส่ท่อ ใส่3ทางนะครับ แล้วก็ใส่เป็นท่อพักลมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ตัวตัดปั๊มมิตซูหรือปั๊มอะไรนะครับ ทั่วไป แล้วเราก็จะมาใส่เช็ควาล์วกันย้อน พอเราปิดน้ำปุ๊บสวิตช์ตัวตัดน้ำก็จะไหลมาที่ท่อพักลมนี่นะครับพอหาพักลมแล้วมันก็จะมาดันสวิตช์ตัวตัด ตัวที่เราไม่ต้องเอาเบรกเกอร์ลงหรือเอาปลั๊กลงนะครับ จะทำให้เป็นสวิตช์ตัวตัดจากปั๊มราคาไม่ถึงพันนะครับทำเป็นปั๊มอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราติดตั้งแล้วจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ จาก Mark Water ครับ